บรรยากาศก็สิประมาณนี้ เพราะว่าบ่มีมือกล้องให้เนาะ กราบสบายดี FC หมดสู่ผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องแดนเมืองชนคือเก่าเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาออกแต่โฮงแฮมแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็สิถ่ายเส้นทางที่แต่โฮงแฮม
โฮงแฮมหรือว่าแต่ตลาดนัด
หรือว่าแต่ตลาดนัดกลางคืนไปหาตาดกวางสีเนาะพี่น้อง จะได้
46
46 กิโล
ประมาณ 29 กิโล 46 นาที ใช้เวลา 46 นาทีในการเดินทาง เบิ่งดูว่า 46 แท้บ่ จักโมง เบิ่งดูเดี๋ยวนี้เด้ ตอนนี้จักโมง
ตอนนี้ 47.
ตอนนี้
คันกายมามันเหลือ 6,000 ตอนนี้เฮาต้องไปหาปั๊มน้ำมันก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่ารถนะเซาหาคันละแสนมื้อหนึ่ง แต่น้ำมันนี่กุ้มเองพี่น้อง นาทีเหรอ
29 กิโล
เออ 29 กิโล 46 นาทีเนาะพี่น้อง
ส่ำแต่บ้านเฮาเกือบหลัก 3 แล้ว
เออ ส่ำแต่บ้านเฮาหาหลัก 3 เนาะพี่น้อง
หลัก 3 อันที่ 42 อันนี้ 29 แล้ว ทางเกือบทางไปหลัก 3
โอ้ ภูคักอีหลีเนาะเอื้อยนางเนาะ มาเบิ่งกันว่าเครื่องมันสิถืกอยู่บ่ มันสิถืกคืออยู่เวียงบ่
เฮาบ่ได้ถือสุดมาเลยน้ำนี่
รถหลาย แถมหนทางแคบอีกเนาะ ค่อยรถเนาะพี่น้อง ต้องค่อยขึ้น ถ้าสิเร่งแฮงมาเดียวนี่บ่ได้ ต่างคนต่างค่อยให้กันนะพี่น้อง ขี่รถกันนี่
ไปซื่อๆ แม่นบ่
แม่น
เพิ่นนำแล้วแทนที่ยังจักกิโล
เริ่มเข้าใจแล้วว่าเป็นหยังคนมาเอาผัวแถวหลวงพระบางคือบ่ได้เมือบ้านเนาะพี่น้อง ก็คือว่าหนทางนะมันไกลอีหลีอะเนาะ ถ้าขี่รถสายทางนี่แพงพี่น้อง ทางมันก็ไกลไกล บรรยากาศอยู่หลวงพระบางนะพี่น้อง มันก็สิแตกต่างกันแน่ โฮงแฮมวังทอง หลายเนาะ ก็คือว่าเนี่ย นี่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ โฮงแฮมสิหลายกว่าเพื่อนเขา บ่ไปบ่ ผู้ คนมาเที่ยวหลายหลายมื้อนี้เนาะ รู้สึกว่าส่วนหลายเขาสิมักมาหลวงพระบางเนาะ เพราะว่ามันใกล้เนาะ
แม่น คันวังเวียงอะยังส่วนหลายยัง
วังเวียง โพนโฮงนี่ก็สิบ่มีปานใด ส่วนหลายแบบ
เฮากลับมื้อคืนนี่ได้รถเที่ยวว่าไปหลาย มาวังเวียง
ขี่รถไฟกับขี่รถเองจะได้แบบ จะบ่เสียเงินหลาย
ขี่รถเอง คันไปคนเดียวก็บ่คุ้มค่า คันไปหลายคนก็คุ้มอยู่
นี่ก็สิเป็นวัดเนาะ งามพี่น้อง
ลายหลวงพระบางเป็นแบบนี้เด้
บ่ มาฮอดเลยเนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด
200,000 กีบ
ปลาซาเนาะ
แล้วเฮาไปแนวใดบัดนี้อ้าย
มีรถไฟฟ้าขึ้นไปส่ง
โอ้ เฮามาฮอดนี้แล้วก็จะขี่รถไฟฟ้า
เฮามาฮอดนี้เฮาก็จะขี่รถไฟฟ้านะพี่น้อง อ๋อ จะเจียมมันก่อน
มึนหมดเลย
ขี่รถเองมานะคะ จอดป้ายนะคะเนาะพี่น้อง แล้วก็มาขี่รถไฟฟ้าต่อเนาะ ก็คือคนหนึ่ง 25,000 เนาะพี่น้อง คนหนึ่ง
คนหนึ่ง 15
คนหนึ่ง 15 คนลาวเนาะ แต่ต่างประเทศเด้
25
ต่างประเทศละ 25 พี่น้อง
บ่ บ่มี
ขนาดเต็นท์เนาะ ตอนนี้ก็ฮอดตาดกวางสีแล้วเนาะ มีหมีนะพี่น้อง หมีดำพี่น้อง <laughs> หมี เพิ่นเขียนว่าอย่าให้อาหารหมี มีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาลาวนะพี่น้อง เขียนว่า ข้อยกินหลายเท่าใดก็ยังจ่อย หัวและหน้าของข้อยก็ยังยาว และแตกต่างจากหมีดำโตอื่น แขนขาข้อยก็ยาวคือกับหมีป่า ข้อยมักปีนป่ายต้นไม้และหลิ้นกับกายสินเพื่อนฮักของข้อย เพราะตาของข้อยบ่ดีปานใด บางครั้งหมีโตอื่นก็มักกวนข้อย ฉะนั้นเป็นเพื่อนฮักกับหัวหน้าฝูงก็ช่วยได้หลายขึ้นนะ สิได้นำเมือแล้วพี่น้อง ย่าง มีเนาะ หัวหยัง หัวหมีบ่
น่าจะมี แถหรือเปล่า น่าจะแถอยู่เด้
แท้
เนาะ เป็นแถวนี้ มีเมย มีดำอาซีเนาะ มีขัวโหล
กระดูก
แบบต่างกันเนาะ
โอ้ เสียงน้ำค่ะ นี่คือเสียงน้ำห้วยยามฝนนี่เนาะ ตอนนี้ก็มาแล้ว น้องจะได้ซื้อ <laughs> นี่ ครั้งแรกเนาะพี่น้องที่ได้มาน้ำตกตาดกวางสีเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ เพราะว่าบ่มีมือกล้องให้เนาะ น้ำคักอีหลีพี่น้อง มันเป็นสีน้ำ บรรยากาศครึกครื้นขนาด น้ำ ถ้าพี่เขาเจ้าก็สิน้ำเนาะพี่น้อง น้ำมันมีสองวัก อันนี้ก็วักหนึ่งพี่น้อง ทางเทิงหากะมีอีกวักหนึ่ง ไปๆ ก็มาเที่ยวเนาะ น้ำฮะ ทางกลางนั้นเป็นสีน้ำพี่น้อง แถวนี้มันสิเป็นสีขาวๆ แต่ทางในน่ะสิเป็นสีน้ำ สีน้ำหรือสีฟ้าหั้นแหละพี่น้อง ส่วนหลายสิมีแต่ต่างประเทศเนาะพี่น้อง ที่มาเบิ่ง มาเที่ยว มาชม เนาะพี่น้อง ทางลุ่มมันก็สิมีน้ำ ทางเทิงนี่ก็มีอีกเนาะ เฮาสิมาเบิ่งทางเทิง ผู้ที่ขึ้นรถไฟมาเนาะ กันเช้าเนาะพี่น้อง โพนโฮงนี่ก็ลงบ่หลายเนาะพี่น้อง ตอนรถจอดแล้วก็วังเวียงก็บ่หลาย ส่วนหลายนี่เขาเจ้ามาลงอะนะ หลวงพระบางเนาะพี่น้อง เพราะว่าหลวงพระบางนะมันไกล ไผๆ ก็มัก ไผๆ ก็มาเนาะ พี่น้อง ปลาหลาย ทางลุ่มก็สิมีปลาเนาะพี่น้อง บรรยากาศอยู่กะตาดกวางชีก็สิประมาณนี้เนาะ เนี่ยก็คือบ่มีเขาเจ้าหลิ้นน้ำเนาะ เนาะพี่น้อง ทางเทิงก็มีอีกวักหนึ่งเนาะพี่น้อง เขาเจ้าหลิ้น แต่สาวแดนสิบ่ได้หลิ้นเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ถือเครื่องมา ตอนนี้ก็เลาะแล้วเลยเนาะพี่น้อง คนผู้เมือผู้มาเนาะ
ก็คือว่าเนาะพี่น้อง คนมาเที่ยวมาหลิ้นมื้อนี้หลายหลาย
เพิ่นเขียนว่าให้ระวัง ถ้าว่ายน้ำบ่เป็นเนาะ ระดับความลึกน้ำ 180 เซนติเมตรเนาะพี่น้อง มันมื่นเด้นี่ พี่น้อง บางคนเข้ามาเพิ่นก็สิซื้อของกินเนาะพี่น้อง เข้ามากิน เพิ่นก็สิเข้ามากินข้าวเพลอยู่พี้เนาะ ก็คือว่ายังเลาะบ่ได้หมดซ้ำพี่น้อง ยังมีอีกอยู่
แดนสิลงหลิ้นน้ำพี่น้อง สิลงบ่ได้ ไปละ น้ำใสแฮงเนาะ เย็นยังไง ผู้ไปเทิงผู้ น้ำแฮง เย็นเย็นพี่น้อง ถ้าแม่นมาลอยนี่คัก แต่มันเย็น เป็นไดแดน
เย็น เย็นแฮงนะ
มันเย็นแฮงปานน้ำก้อนเนาะ
เนาะ คืออะไรนะ
ธรรมศาสตร์อีหลีหล่อนี่เนาะ
แม่น
บ่ได้ปรุงบ่ได้แต่งหยังเลยเนี่ย
มีแต่ปลาแล้วก็มีแต่น้ำเนาะ
มีแต่บอนเขาเปิดใหม่เนาะ
ดินอยากมื่นนะ ดินฮะ
ไปผ่านที่ขับเนาะ
ยังลายเบ่นะ เจ้าบ่ได้เคยมาจักเทื่อบ่ ครั้งแรก พี่น้อง น้ำหั้นนะ บ่ได้ตบแต่งเนาะ มันเป็นเองเนาะ น้ำนี่เนาะ กล่องนะ ม่วนพี่น้องมา แต่คือว่าบ่ได้กินข้าวแต่คืนนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็มากินเอาข้าวเช้าเนาะ บรรยากาศข้างล่าง
ชิวๆ ขนาดแบบ
ผู้ละคนก็ถือเบียร์ขึ้นมากินเนาะ
ธรรมชาติแบบ
ถือหยังถือยาขึ้นมากิน
มันแบบว่า มันสมบูรณ์ มันสงบ
มันดินมันก็ชุ่มนะ
มันมีอ้ายดินขึ้นมา
แม่น ลงไปแช่น้ำ มีแฮง มีแฮงเด้อนี่ฮะ รู้สึกหนาวหนาว
เย็น
มันแต่กกใหม่เนาะ ในนี้มันมีแล้วตัวสลิงเขาขึ้นเหรอนะ
แมว
แล้วก็งู งูป่อง
บ่แม่นแมวติ
แมวป่า เมียป่า แล้วก็ลิงลม แล้วก็กวางน้อย แบบสัตว์ป่าชนิดอื่นในตาดกวางซีเนาะพี่น้อง
ลิงลม เออ ลิงลมแบบนี้
โอ้ คักอีหลี ถ่ายรูปคือสิคักเลยนะ คิดนี่ได้ยินแต่เสียงแต่น้ำ ได้ยินแต่เสียงน้ำ บรรยากาศพี่น้อง เขาเจ้าก็ถ่ายรูปอยู่เทิง โอ้ น้ำ แป้งก่อน เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาอยู่เทิงแล้วเนาะ วักสุดท้ายแล้ว เออ น้ำมันไหลลงมาแต่เทิงพุ้นเนาะ ไอ้นางเนาะ มึงดู พลอย น้ำมันตกลงมา
โอ้ย โคตรดี
ตอนนี้ก็ได้เลาะเลยเนาะ ก็ถ่ายเอาหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันสิยากกับการเดินทางแน่เนาะ ได้มาเทื่อเดียวนะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าจักปีแล้วจั่งสิได้มาอีกเนาะ สไตล์เพิ่นบ่ได้มาเนาะพี่น้อง มาสองคน ถ้าสไตล์มาก็สิยากรถอีก ตู้สาม <laughs> ตู้สามขึ้นภู
แม่น
เนาะ
ขี่รถสองคัน
ก็ตอนนี้ก็สิได้ลงไปถ่ารถเนาะพี่น้อง แล้วก็เกียมเมือ เพราะว่าเฮายังสิไปเฮ็ดคลิปอื่นอีกเนาะพี่น้อง
แม่น ยังหลาย
ยังหลาย ยังหลายอยู่กิจกรรมพี่น้อง กะเทินมาแล้วก็ต้องมื้อหนึ่งก็เฮ็ดให้มันแล้วจักสองจักสามกิจกรรมเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาอยู่บ่ได้ดน เฮาอยู่สองมื้อหนึ่งนะ ประมาณนี้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้
อย่าลืมขอบคุณ
แสดงกะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่สนับสนุนค่าเดินทาง หรือว่าค่าอาหารการกิน ค่าอยู่เนาะพี่น้อง ถ้าบ่ได้ผู้ใหญ่ใจดีก็คือสิบ่ได้มาดอกพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจแสดงเมืองชนให้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย